สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะคะ มาเจอกับยายเทพอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายเทพจะทำอะไรเนาะ มาดูกันค่ะยายเทพจะทำได้ กากมะพร้าวมาเนาะเปลือกมะพร้าว ได้มาหลายวันแล้วล่ะแต่ว่าไม่มีเวลาทำเนาะจ้ะยายเทพก็จะมาแช่น้ำไว้ก่อนเนาะ เห็น ชาวเกษตรเนาะค่ะเขาทำกันยายเทพก็หัดทำเนาะค่ะก็อยากจะปลูกไว้กินเนาะค่ะ แช่ไว้ก่อน ก็จะ เทใส่กระมังไว้ก่อนเนาะพี่น้องแล้วก็เอาน้ำมาใส่เนาะบัดนี้ ถุงหนึ่งซื้อมาเนาะค่ะซื้อมา เพราะว่าอันที่เอามาจากบ้านนะมันหมดแล้วเนาะค่ะได้มาจากบ้าน พกมาด้วยเนาะไปบ้านก็จะมีการทำบุญงานบุญงานอะไรสารพัดก็จะปอกมะพร้าวกันเองเนาะค่ะ ส่วนเปลือกมันเนาะยายเทพก็จะสับสับสับแล้วก็พกมาด้วยเนาะค่ะ มาใช้ที่กทม ทีนี้มันหมดเนาะมันก็ได้มาไม่เยอะเนาะค่ะก็ได้มาพอได้ปลูกเนาะค่ะยายเทพก็เลย อันนี้ตาเทพไปเจอแล้วก็ซื้อมา ให้เนาะ <laughs> ถุงหนึ่งเนาะค่ะก็ ค่อยๆทำไปเนาะค่ะก็จะใส่น้ำเข้าไปเนาะค่ะ ทุกคนก็จะรู้ดีเนาะเพราะว่าทุกคนก็ปลูกเก่งๆกันทั้งนั้นเลยเนาะค่ะยายเทพก็หัดปลูกเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คนเย็บผ้าอยากปลูกผักว่าสันว่าเนาะค่ะปกติก็ทำงานงอกงอกงอกอยู่นะคะเสร็จจากงานก็มาผ่อนคลายกับการทำเกษตรเนาะ อยากปลูกอยากได้กินด้วยฝีมือตัวเองนะคะ ปลูกก็ไม่เก่งแต่ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ก็จะแช่น้ำไว้ก่อนเนาะยายเทพไม่มีเวลาตอนแรกกะจะแช่สัก 2-3 ชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ แช่ไปแช่มาทั้งคืนเลยเนาะค่ะเพราะว่า แล้วแต่เหตุเนาะจะแล้วแต่เหตุ เสร็จเมื่อไหร่ว่างเมื่อไหร่ค่อยมาทำเนาะค่ะก็จะไม่เหมือนคนอื่นเขาเนาะ ทำแบบว่า เพลินๆนะคะทำเพลินๆ ก็ได้กินอยู่เนาะค่ะแต่ก็ ให้ความเพลิดเพลินนี่แหละให้ความสุขเนาะเล็กๆน้อยๆเราหาได้ใกล้ๆตัวเนาะค่ะก็ เป็นความชอบเนาะค่ะหลายๆคนเขาก็ปลูกเป็นแปลงๆเลยเนาะค่ะมีสถานที่เนาะแต่ยายเทพอยู่ที่ร้านเนาะค่ะก็จะมีพื้นที่น้อยเนาะ มันก็ไม่เหมือนบ้านเราเนาะค่ะไม่เหมือนบ้านนอกบ้านนาเรา สมัยก่อนก็เคยปลูกกับพี่สาวเนาะเป็นมือช่วยนะคะไม่ได้ปลูกเอง ตอนนี้ก็อยากจะลงมือเองบ้างเนาะค่ะ เวลาไปบ้านเนาะหลานๆก็พาไปชื่นชมก็ชมฝีมือหลานๆนะคะโอ้ยสะออนหลายเนาะค่ะ ใจก็อยากปลูกอยากทำใจชอบนะคะใจรัก ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ก็จะแช่น้ำไว้ก่อนเนาะถุงนี้น่าจะ20 บาทเนาะ ค่ะก็ได้หลายอยู่เนาะค่ะเต็มกะละมัง แต่ว่าตอนที่ยายเทพกลับบ้านนะยายเทพไปสับเองนะโอ้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ <laughs> กว่าจะได้มาเนาะพี่น้องมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆเนาะค่ะทุกอย่างนี่มันต้องลงแรงแล้วก็เขาใช้ภาษา ช่างอะไรเขาชอบบอกว่าไม่เหงื่อไม่ออกไม่ได้หรอกตังอะไรอย่างงี้เนาะค่ะ <laughs> ก็เป็นอันรู้กันเนาะค่ะ ก็ไม่ว่ากันเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ล้วนแล้วแต่ ต้องใช้พลังงานต้องออกแรงเนาะค่ะก็ เราได้มาด้วยความสุจริตเนาะค่ะเราไม่ได้ไปคดโกงใครก็ ถือว่าดีนะคะ ทำมาหากินโดยสุจริต ค่อยๆทำไปช้าหน่อยแต่มั่นคงก็ดีกว่าเรา เขย่งก้าวกระโดดว่าซั่นว่า ค่ะมันไม่แข็งแรงมันไม่มั่นคงเนาะ เขาเรียกว่าอะไรได้มาแบบฉาบฉวยเนาะค่ะ อันนี้ก็คือแกลลอนน้ำเนาะค่ะที่เหลือใช้เนาะค่ะเหลือใช้เพราะว่าหูมันขาดเนาะ หูมันขาดก็เลยหิ้วไม่ได้แล้วเนาะค่ะ ยายเทพก็มาดัดแปลงเป็นแปลงปลูกผักเนาะค่ะเป็นแปลงปลูกผักนั่งทำก็ไม่ได้ถ่ายเนาะค่ะเพราะว่าเคยถ่ายแล้วเนาะก็ยายเทพก็ นั่งทำก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่นะคะก็เจาะรูข้างล่างแล้วนะคะก็จะเจาะด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะด้านไหนเหมือนกันเพราะว่า ทรงเขาคล้ายๆกันเนาะค่ะ ก็จะได้มา2แกลลอนนะคะได้2แปลงนะคะ ก็นั่งทำ ไปเรื่อยๆเพลินๆนะคะบางทีก็เสร็จจากงานก็มานั่งดูทีวีก็ทำไปด้วยเนาะค่ะ ก็เจาะเรียบร้อยแล้วทั้ง2ใบเนาะค่ะอีกใบหนึ่งไม่มีฝาเนาะฝาหายเนาะค่ะก็จะใช้ไปก่อนเนาะค่ะก็ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวค่อยหาอะไร มาปิดเอาเนาะค่ะก็จะใช้ กากมะพร้าวนี่แหละ ลองก้นก่อนนะคะถ้ามีใบไม้ก็ใช้ใบไม้เนาะใบไม้ก็มีอยู่แต่ไม่เยอะเนาะค่ะ ก็จะเอาผสมผสมกันไปเนาะ ช่วยๆกันไป รองก้นก่อน ค่ะลองพอประมาณพอเราประหยัดเนาะค่ะเราเอาเท่าที่เรา มีเนาะค่ะเราไม่ได้ ทำเยอะแยะอะไรเนาะค่ะทำให้ เขาเรียกอะไรใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะค่ะดีกว่าทิ้งเวลาไปเปล่าๆก็ทำไปเพลินๆเนาะค่ะทำไปเพลินๆก็ เผลอๆได้กินด้วยนะคะได้กินได้เด็ดด้วยเนาะผักเราก็ ปลูกไปหลายรอบแล้วก็พอได้กิน จังหวะที่เราไม่มีใครมาขายหรือว่าเราไม่ได้ไปตลาดเนาะค่ะก็พอได้ใช้งานอยู่เนาะค่ะ ก็จะโปะรองก้นพอประมาณเนาะค่ะ ก็มีใบไม้อยู่เนาะใบไม้เอามาจากไหนก็เอามาจากแถวๆนี้แหละเนาะค่ะเพราะว่ามันปลิวมาบ้างอะไรบ้างเนาะค่ะยายเทพก็ เอาก็ เก็บออกจากบริเวณของเราเนาะค่ะ ก็จะมีประโยชน์เนาะ ใช้ของใกล้ตัว <coughs> ลมปลิวมาตามธรรมชาติเนาะค่ะ ก็ใช้ไปนะคะ ค่ะ ก็ลองผสมกันไปช่วยๆกันไปเนาะ ไอ้นั่นบ้างไอ้นี่หน่อยเนาะค่ะ ใบไม้นิดนึง กากมะพร้าวนิดนึงค่ะ เปลือกมะพร้าว ของทุกอย่างมีประโยชน์เนาะ ถ้าเรารู้จักใช้ ค่ะ ดินก็ ตากเอาไว้แล้วเนาะค่ะ ก็จะใช้ดิน <coughs> ที่เขาทำขายเนาะ เราไม่ได้มีพื้นที่อะไรเนาะค่ะ เราอยู่แต่ปูนซีเมนต์เนาะค่ะ ก็ทำแบบนี้แหละเนาะ พื้นที่มีน้อย อุปกรณ์ทุกอย่างก็ งบน้อยเนาะค่ะ ประหยัดดูเสียมก็กุดแล้วก็ไม่ได้ซื้อเนาะค่ะ <laughs> ใช้ไปก่อนเนาะ ใช้ไปก่อน อันนี้ก็ใช้มานานปีแล้วนะคะ ตั้ง หลายปีแล้ว ค่ะ ก็เอาใส่ให้ ไม่ต้องเต็มมากนะคะ ไม่ต้องเต็มมาก แกลลอน น้ำก็จะจุได้อยู่พอประมาณอยู่เนาะค่ะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ เราก็ทำเป็นร่องๆนะคะ นี่ค่ะคือสิ่งที่ยายเทพจะปลูกเนาะ ค่ะ ก็คือกระเจียวนะคะ กระเจียวเขาแตกหน่อมาตั้งหลายวันแล้วค่ะ แต่ว่าเราไม่ว่างเนาะ เราไม่ว่าง ทีนี้เอาใส่ในถ้วยพลาสติกเอาไว้เนาะค่ะ เขาก็มีความ ตอนแรกๆก็เหมือนจะมีความชื้นเนาะ แต่ว่าพอหน่อเขาแตกขึ้น เขาดันฝาออกนะคะ ยายเทพก็เลยแง้มๆไว้เนาะค่ะ ดูซิว่าเขาจะยังไง ทีนี้เขาก็ดันฝาออกฝาเขาก็เลยแง้ม แล้วความชื้นก็จะหายไป เพราะว่าเขามีช่องระบายอากาศเนาะ เท่าที่สังเกตนะคะ ตอนที่ปิดสนิทเขาก็จะมีไอ มีไอของความอบเนาะ มันก็ทำให้เขาแบบว่าแตกหน่อขึ้นมา ตั้งแต่คราวก่อนนู้นเนาะ ที่ยายเทพเก็บต้นกระเจียวที่เขา โรยแล้วนะคะ ที่เขาออกดอกเสร็จแล้ว แล้วก็ต้นเขาก็แก่แล้วนะคะ ถ้าเป็นอยู่ตามโคกตามป่าก็ไม่ต้องเก็บเนาะค่ะ เขาก็จะ อยู่ในดินนั่นแหละ แล้วเขาก็ได้ฝนนะคะ พอฝนมานี่เขาก็จะขึ้นมาเองโดยธรรมชาติเนาะค่ะ สมัยก่อนก็เคยไปสับดอกกระเจียวเนาะ เวลาฝนตก ตื่นเช้ามานี่ โอ้ ไปกันด้องแด้งด้องแด้งแล้วนะคะ คอนกระตาไปละเด้อ <laughs> คนละบ้านละ กระตากระเสียมไปแล้วนะคะ ไปแต่เช้ามืดเนาะ ไม่ไปเช้ามืดไม่ได้ เพราะว่า จะไม่ทันคนอื่นเขานะคะ เพราะว่า แถวบ้านยายเทพป่ามีน้อยเนาะ ป่ามีน้อยเพราะอะไร เพราะว่า มันเป็นหมู่บ้านที่ไม่ค่อยจะมีป่าเนาะ มีก็ไม่เยอะเนาะค่ะ ก็จะเป็น แหล่งธรรมะ แหล่งหากินเนาะค่ะ เขาก็จะเกิดตามธรรมชาติเนาะค่ะแต่เดี๋ยวนี้เขามี การพัฒนาเนาะเอามาปลูกในบ้านก็ได้ ค่ะเอามาปลูกในกระถางเนาะค่ะก็จะ อำนวยความสะดวก อย่างเช่นผักกระโดนเนาะค่ะแต่ก่อนนี่โอ้ยถ้าไม่ไปทุ่งไปนาไม่ได้กินเดี๋ยวนี้เหรอโอ้เอามาปลูกไว้ที่บ้านเนาะค่ะก็สะดวกขึ้นเนาะค่ะจากเป็นกระโดนป่าก็เป็นกระโดนบ้านแล้วได้บาดนี้เนาะค่ะ เอาไว้กินกับลาบปลาเนาะค่ะกินกับก้อยกุ้งจังซี่เนาะจ้ะ สมัยนี้วิวัฒนาการผ่านเปลี่ยนไปเนาะ <laughs> ก็จะไม่เหมือนสมัยก่อนเท่าไหร่เนาะ พูดแล้วก็นึกถึง สมัยพ่อแม่เราเนาะก็จะไปตามป่าเนาะถึงจะได้กิน ค่ะ แต่ก็มีความสามารถนะคนรุ่นเก่านี่มีความสามารถพิเศษเลยในการทำมาหากินเนาะค่ะก็ ยังไม่มีเครื่องทุ่นแรงเนาะค่ะยายเทพก็จะเอามาเหน็บไว้แบบนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าพื้นที่มีน้อยเนาะค่ะจะไม่เอา อะไรเขาออกมาเลยเนาะเอาลงทั้งหมดเลย <laughs> ค่ะ เพราะว่าเอาออกมาแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปไหนก็เอาไว้นี่แหละเอาไว้ตามธรรมชาติของเขานะคะจะไม่เด็ดไม่อะไรเขาออกแล้วเอาไว้นี่เพราะว่า ให้เขาอยู่ในใต้ดินนี่แหละนะคะก็ ทำเป็นหลุมๆนิดนึงก็เอาหัวเขาลงไปก็เอาดินกลบนะคะ ทำง่ายๆเนาะตามที่เรามีอยู่เนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ แกลลอนน้ำก็ไม่ทิ้งเนาะเก็บมาทำเป็นกระถางปลูกผักเนาะค่ะ กระถางสีดำมีไหมมีค่ะแต่ว่ามันกรอบเนาะยายเทพก็ไม่ซื้อเนาะค่ะ มีมาจากไหนมีมาจากที่บ้านของตาเทพเนาะแม่แกชอบซื้อนู่นซื้อนี่มาปลูกแล้วทีนี้แกเปลี่ยนกระถางลงกระถาง มังกรเนาะค่ะแล้วทีนี้อันนี้ก็ว่าง ก็มีเอามาอยู่แต่ว่ามันหลายปีแล้วเนาะมันก็กรอบแต่เราก็ไม่ใช้เนาะค่ะ ถ่ายออกมาแล้วก็ไม่ใช้ก็เอาเปลี่ยนเป็นแกลลอนน้ำเอาเนาะ แทนที่เราจะทิ้งเราก็เอามาใช้ประโยชน์ก่อนนะคะแล้วก็เสร็จแล้วเราก็พรมน้ำนะคะ พรมน้ำ ให้ชุ่มฉ่ำนะคะ ธรรมชาติของเขาเขาก็จะอยู่ใต้ดินเนาะเวลาเราไปสับเงี้ยเราก็สับเอาแต่ดอกมันหัวมันหรืออะไรแต่อะไรเขาก็จะอยู่ใต้ดินเหมือนเดิมพอฝนตกมาเขาก็ขึ้นอีกนะคะ ช่วงฤดูฝนมาฝนใหม่เนาะค่ะทุกคนจะต้องไปโคกไปป่าเนาะค่ะไปหาสับ ตอนนี้เราเอามาปลูกในบ้านได้เนาะค่ะแต่ก็จะไม่เยอะอะไรเนาะค่ะเอา แค่พอประมาณนี้แหละ ถ้าขยายออกอีกได้ไหมก็ได้อยู่เนาะค่ะแต่ว่ายายเทพจะเอาตามนี้แหละตามที่มีเนาะพื้นที่เรามีน้อยเราก็เอาลงทั้งหมดนี่แหละถ้าขึ้นยังไงก็ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ พอได้ชื่นชมเนาะพี่น้อง ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะสำหรับคนชอบปลูกนะคะ เนี่ยหน่อเขาก็จะโผล่ เขาดันฝาพลาสติกขึ้นเนาะตอนแรกยายเทพเก็บไว้ปิดสนิทเนาะค่ะเขาก็มีความอบอยู่ในนั้นก็ มาลองทำดูเนาะค่ะเนี่ยค่ะก็เสร็จแล้วเราก็ได้แปลงดอกกระเจียวแล้วเนาะค่ะก็จะประมาณนี้นะคะขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจให้ยายเทพเสมอเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะให้ความเพลิดเพลินนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขนะคะเฮงๆปังๆรวยๆทุกคนนะคะมีโชคมีชัยทุกคนเด้อจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ